สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมวันนี้ผมมาดักอยู่ที่ location สวยๆนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ตรงโรงข้าวสารเก่านะครับ ตรงนี้นะครับมีหลายคนถามว่านี่คือโรงอะไรนะครับโรงข้าวสารเก่านะครับ และสิ่งที่กำลังจะมาข้างหน้าเรานะครับผม นั่นแน่ครับผม เรือยนต์ เรือลากจูงชื่อว่าเรือ พรปรีชา รุ่งทรัพย์นะครับ เรือลำนี้ขวัญใจคนเดิมนะครับผมขวัญใจผมอีกลำหนึ่งนะครับ วันนั้นได้เจอพละกำลังของคุณพี่เขาแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ ก็ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจนะครับ ได้เจอเรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้นะครับ ถ่ายติดริมแม่น้ำเลยนะครับ ถ้าขยับหน่อยก็คงจะล่วงแม่น้ำนะครับ วันนี้นะ โอ้สุดยอดเลยนะครับผมวันนี้ และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของเรือเสน่ห์จันทิมานะครับ ขอบคุณมากๆเลย ที่อุตส่าห์ทักไปบอกใน Messenger นะครับ พอดีเป็นเพื่อนกับพี่เขาในเฟซอยู่นะครับ พี่ทักไปบอกว่ากำลังตอบควงเมื่อตอน7โมงโอ้โห ผมมาเปิดอ่านตอน7โมงครึ่งนึกว่าไม่ทันซะแล้วนะครับผมปรากฏว่าทันนะครับ ปรากฏว่าทันเลยล่ะครับ วันนี้นะ ได้มีโอกาสนะครับผม ได้มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ ใกล้ชิดเลยนะ ใกล้ชิดเลยนะครับผม ถ้าลงคนนี้ก็คงจะร่วมแม่น้ำนะครับผมหรือว่าไม่ได้ชูชีพมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ มาแล้วนะครับผม เรือลำนี้ พละกำลังบอกเลยนะครับ สุดยอด วันนี้พี่มาแบบชิลๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เร่งนะครับ แต่ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นคลิปที่ลากเรือน้ำตาลอะที่ว่าตรงโรงน้ำตาลป่าโมกอะตอนที่พี่ออกตัวเนี่ยโอ้โห เห็นถึงพละกำลังเลยนะครับ วันนี้สุดยอดเลยนะ ถึงพละกำลังเลยนะครับผมนี่ครับผมฝันใจของผมอีกหนึ่งลำนะครับ พรเรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์นะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆเลยนะครับ มาฝากเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้นะพี่ดึงเรือโป๊ะหนักๆเลยนะครับ4โป๊ะหนักๆเลยนะครับ พระอาทิตย์จะย้อนแสงซะแล้วร้อนมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับ นี่ครับผมชัดเจนครับเรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์เลยนะครับ นะครับผม สุดยอดเลยนะครับเครื่องยนต์ ป๋านะครับป๋าเจ้าของเรือนะครับผม โหพระอาทิตย์ย้อนแสงนะครับขอโทษจริงเลยโห เสียดายมาก เรือยนต์พรปรีชารุ่งทรัพย์นะครับวันนี้ นะครับ ลากโป๊ะสินค้านะครับผม ตีไม้กระนาบข้างนะครับเป็นที่รู้กันแน่นอนว่า ออกทะเลแน่นอนนะครับไม้กระนาบข้างนะครับผมทั้งหมด4โป๊ะหนักๆนะครับวันนี้นะฮะ4โป๊ะหนักๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชม ครับโป๊ะหนักๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าโป๊ะนี้ประมาณ กี่พันตันนะครับบอกเลยว่าต้องใช้คำว่าระดับกี่พันตันนะครับ สุดยอดเลยนะฮะวันนี้ โอ้โหนะครับ เสียงคำรามเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ ช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆนายท้ายเรือทุกท่านทุกคนนะครับพี่ๆสลังเรือทุกคนนะครับ ที่ให้ข้อมูลว่าเรือจะออกเวลาไหนอะไรยังไงนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันใน YouTube มั่งทักมากันใน Facebook ขอกันเป็นเพื่อนมั่งนะครับแล้วก็บอกกันว่าเรือกำลังต่อโป๊ะนะครับอะไรยังไงประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ไม่มีพวกพี่ก็ เรือโยงเจ้าพระยาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับที่ทักทายทักบอกกันว่าเรือมาเรือเบามาเวลานี้นะอะไรประมาณนี้ ครับป่านะครับพักผ่อนกันแล้วนะครับ พี่ก็ทำภารกิจกันนะครับ โอ้ เสร็จภารกิจก็ทักทายกันนะครับนี่ครับ ร้อนแดด นะครับผม นี่ครับเรือลำนี้ครับผม เมื่อเช้าที่ทักไปบอกผมว่าเรือกำลังต่อพวงนะครับเจ้าของเรือขอบคุณมากครับพี่ ถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่นะครับช่วยคอมเมนต์ทักทายกันมาหน่อยนะครับ จะจัดภาพสวยๆให้เลยสำหรับเรือลำนี้นะ อ้าวไปไหนกันหมดล่ะ อ้าว พี่เจ้าของเรือไปไหนกันแล้วล่ะจะขอบคุณซะหน่อย พี่ครับ ได้ยินไหม โชคดีครับผม ครับ ไม่เห็นเลยไม่ได้ทำ ไปไหนกันล่ะ ครับผมมีสัมพันธ์ดีๆนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ไปไหนกันล่ะ นะครับสำหรับพวงนี้นะครับผมขอส่งพี่ตรงนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเรือโยงเจ้าพระยาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม